สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ดูตามชาร์ตนะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิด สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงในเดือนกันยายน ให้กับชาวธนู ว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่ของชาวธนูใบที่หนึ่งค่ะ ท่านได้ไพ่สนิทใจ อ่า สนิทใจก็แปลว่า เอ่อ เหมือนภาพเป็นคนคู่เนาะ ถ้าท่านมีคู่รักหรือคนรักก็แปลว่า สนิทใจต่อการเชื่อถือกันได้ หรือมีเพื่อนก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเป็นคนที่ เชื่อใจได้อะไรประมาณนั้นนะคะ มีคนที่แบบ อืม ให้ความรักความ เอาใจใส่ท่านแบบ แบบท่านเชื่อได้สนิทใจแหละ ไพ่ ไพ่บอกอย่างนั้นเนาะ ในตำแหน่งการเงินค่ะ บอกว่ามีคุณค่านะคะ มีคุณค่า ก็แปลว่าท่านน่ะนะคะ เอ่อ มีความสามารถนะ เป็นภาพเหมือนนักรบนะคะ อาจารย์มองถือดาบ ถือบังเกอร์เนาะ ที่กำบังอ่ะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นใน ในตำแหน่งการเงินบอกว่ามีคุณค่าเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับในความสามารถของท่านแน่นอนไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นชาวธนูนะ เวลาท่านไป เอ่อ ติดต่องานหรือก็เรื่องของ การหาเงินหารายได้เนี่ย คนเขาเชื่อถือท่านว่าท่านเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ท่านเป็นคนมีคุณค่าอยู่แล้ว เวลาไปติดต่ออะไรมันก็จะง่ายในการที่จะมีคนยอมรับ มีคนซื้อสินค้าท่าน มีคนให้โอกาสดีๆกับท่านในเรื่องของเงิน เพราะฉะนั้นการเงินก็จะเข้ามานะคะ เพราะมีคนศรัทธาท่าน เขาก็เชื่อท่านแบบสนิทใจได้ด้วยเหมือนกัน โอเค ในตำแหน่งสหชาค่ะ สหชาบอกว่าสมปรารถนาเห็นไหมคะ ปลาเยอะเลย อืม นะคะ ท่านจะได้ทุกอย่างในสิ่งที่ท่านอยากได้นั่นแหละ เวลาไปคอนแทคไปคุยกับใครเห็นไหมคะ มีแต่คนรักเขาเมตตาเพราะความดีของท่านด้วย ท่านก็จะได้ เงินก้อนใหญ่ได้ทรัพย์สินได้อะไรสมปรารถนาได้ความรักจาก เพื่อนจาก ใครก็ตามที่เข้ามาหาท่านเขาจะรู้เลยว่าท่านเป็นคนที่ เชื่อได้เชื่อถือได้อะไรประมาณนี้นะคะ ในตำแหน่งพันธุค่ะครอบครัวค่ะ เป็น ไพ่บอกว่ารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ พักผ่อนนะคะ ก็แปลว่าครอบครัวท่านจะมีความสุขนะ อยู่ในช่วงของการพักผ่อนผ่อนคลายได้ ไม่ต้องไประมัดระวังอะไรมากมายอะไรประมาณนี้ คืออยู่ดีมีสุขนั่นแหละไพ่วันนี้บ้านของท่านนะคะ เป็นบ้านที่มีเจ้าที่เจ้าทางดีนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยดีอยู่แล้วนะคะ ในตำแหน่งบุตตะค่ะ คู่ต่อสู้อ่ะอันนี้ต้องระวังลูกน้องบริวารท่านและอาจจะมี บางคนน่ะนะ เอ่อ เหมือนลูกน้องท่านอาจจะขัดแย้งกันแล้วทำงานเหมือนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันจนทำให้ท่านต้องปวดหัวได้เหมือนกันในในตำแหน่งลูกน้องบริวารนะคะหรือถ้าท่านจะเริ่มลงทุนอะไรก็ตามท่านก็จะมีคู่แข่งคู่ต่อสู้นะคะ ที่ท่านจะต้อง พยายามที่จะหาอะไรก็ตามที่มัน สามารถเป็นกลยุทธ์ที่จะชนะคู่แข่งนะคะเนี่ยในการลงทุนในการทำอะไรท่านจะมี สินค้าของท่านกับเขาอาจจะเป็นคู่แข่งกันอย่างเงี้ยแล้วเราทำยังไงคนเราเราจะไปบอกว่า ไม่ขายสินค้าสิ่งเดียวกันอะไรมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่มันอยู่ที่ว่า ใครจะทำสินค้าออกมาโดนใจผู้บริโภคมากกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับมีคู่แข่งเราก็ต้องหาทางที่จะชนะคู่แข่งยังไงมากกว่านะคะอาจารย์มองประมาณนั้นนะ อ่าต่อไปค่ะในตำแหน่งอุปสรรคนะไพ่บอกว่ายังไงไพ่บอกว่าคู่สร้างคู่สม นะคะพอเป็นตำแหน่งอุปสรรคตำแหน่งปัญหาคู่สร้างคู่สม เป็นไพ่ที่ดีอ่ะอาจารย์ก็ต้องบอกว่า มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกในเมื่อไพ่ไม่ได้บอกว่ามีปัญหานะคะอยู่ในตำแหน่ง คู่สร้างคู่สมก็แปลว่าอริหรือศัตรู อ่าเคยบาดหมางอะไรกันน่ะเขาจะกลับมาแบบยอมรับในตัวท่านมากกว่าเพราะท่านมีคุณค่าไงนะคะ ต่อไปในตำแหน่งคู่ค่ะเป็นไพ่ สิ่งที่ดียังเหลืออยู่นะคะก็หมายถึงว่าคู่ของท่านเนี่ย เอ่อหรือกับท่านเนี่ยนะคะก็เนี่ยรักกันแบบสนิทใจก็ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมีความดีที่ เห็นทะลุทะลวงไปได้ว่า คู่ อ่าท่านก็เห็นว่าคู่ของท่านดีในจุดไหนนะ นะคะคู่ของท่านก็เห็นว่าท่านดีในจุดไหนมันจะมีตัวเชื่อมนะอาจารย์มอง ไม่งั้นไพ่จะไม่เขียนว่าสิ่งที่ดียังเหลืออยู่มันก็แปลว่าข้อดีๆเหตุผลดีๆสิ่งดีๆคุณงามความดีของท่านและเขาอ่ะ ยังมีความรู้สึกที่มันเชื่อใจกันได้สนิทใจกันได้นั่นเองนะคะในตำแหน่งสุขภาพนะคะ อ่าเป็นไพ่คนยิงธนูนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ก็ระวังเข่าขาแค่นั้นแหละค่ะไม่ใช่โรคร้ายแรงอาจจะปวดเมื่อยตามข้อเข่าหรือขาระวังเกาก็แล้วกันนะคะถ้าอาจารย์เตือนนะไพ่แบบนี้นะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไพ่ พื้นที่แห่งความสำเร็จว้าวเลขสวยมากเจ็ดแปด พื้นที่แห่งความสำเร็จนะก็แปลว่าผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นคู่มิตรด้วยคู่มิตรใหญ่ นะคะท่านจะได้รับความสำเร็จความ สมหวังปรารถนาตามที่ท่านต้องการเพราะผู้ใหญ่สนับสนุนหนุนดวงท่านมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะมีโอกาสที่จะโชว์ผลงานได้ผลงานได้เป็นที่ยอมรับอะไรประมาณนี้ในตำแหน่งการงานนะคะ พื้นที่ส่วนรวมแปลว่างานของท่านอาจจะทำเป็นกลุ่มเป็นทีมเวิร์กได้ดีนะคะได้รับการยอมรับประสบความสำเร็จในเรื่องของงานค่ะในตำแหน่ง ในตำแหน่งโชคลาภเนี่ยอาจจะแปลว่ามีเงินเข้ามาแต่ก็มีเกณฑ์ที่ต้องจ่ายออกไปเนาะ เออนะคะเพราะฉะนั้น อืมไพ่แบบนี้ ที่เกมมันอยู่ตำแหน่งลาภะ อืม ท่านอาจจะต้องแก้ดวงเนาะ เพราะว่าโชคลาภมีเงินเข้ามาแต่แล้วเหมือนเหมือนเหมือนจะต้องมีเรื่องจ่ายนะคะเหมือนจะต้องมีเรื่องจ่ายออกไปอะไรประมาณนี้ อ่าเนี่ยมันก็ขึ้นว่ามีโชคลาภอยู่แต่พออยู่ในตำแหน่งลาภะกับ กับมีรูรั่วเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ท่านจะต้องพยายามไปอุดช่องโหว่แล้วแหละว่า มันมีเรื่องอะไรที่จะต้องต้องจ่ายนะคะหรือ ไพ่ใบนี้ก็ต้องมองว่าฮวงจุ้ยที่บ้านด้านหลังบ้านนะคะ หลังบ้านน่ะมีน้ำรั่วน้ำซึมมีอะไรแตกหักเสียหายให้ไปแก้นิดหนึ่งนะคะซ่อมแซมเลยค่ะอืม ปล่อยไว้เนี่ยแหละมันก็จะกลายเป็นเงินรั่วออกเหมือนไพ่ใบนี้ได้นะตำแหน่งความในใจหรือตำแหน่งสรุปก็ได้นะคะ เป็นไพ่ชัยชนะเห็นไหมในที่สุดท่านก็ ก็ประสบความสำเร็จอ่ะชัยชนะก็อยู่ในมือของชาวธนูนั่นแหละนะคะ ขอตำแหน่งสรุปค่ะสรุปอีกใบหนึ่ง ไพ่บอกว่าสั่งการนะท่านท่านได้ท่านสั่งการได้สมหวังได้มีอำนาจในการสั่งการนิ้วชี้ไปได้เลยเห็นไหมคะ อ่าท่านมีอำนาจมี power อยู่นะคะไพ่ใบนี้เนาะโอเคค่ะถ้าพลังงานตัวเลขโชคลาภในดวงท่านมีเลขหกหก หกหกแล้วก็สองสองนะคะ หนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งสี่นะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบพยากรณ์การพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ